สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่สำนักเจ้าพ่อเป๋าตังเอาขั้นอีกต่างหาก
คำว่าล้านมันก็ห่วยมันปะเปื่อย
ชีวิตนี่สิ้นหวังแล้วพี่น้อง
ขอ
หวังเพิ่งหมานี่ล่ะ ฟังแน่ แนวอยู่แนวอยากหัวอาหารจังซี่ซื้อให้กินกระเบิดหลายเติบแล้วบ่คิดสิตอบแทนบุญคุณกันจักหน่อยบ่จักหน่อยแหน่
ไม่หูเซ้ย
มา มา
เอ้ยตายผู้ชายยังแก่ว่าขาขึ้นห่างซื้อ
เอาเด้องวดสิมานี่ งวดสิมานี่ บอกแน่ตัวใดสองตัวก็ได้
เฮ็ด
เอาให้ไปให้ถึงให้ถึง
หนึ่ง
ขายออกมาก่อน <laughs> ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน <laughs> อย่าเฝ้า
ปล่อย
เออเอาเทีละตัวเทีละตัวเอา
เอาอีกอันนึง
เอาเทีละตัวมาบ้างพี่ตัวตัวขาบออกมาเอาบ้างให้อีกเอาอีก
เอาอีก เอาอีก
ขออีกมึงเอาออกมาจากตัวน่ะ
เอาอีก
บ่ให้บัดนี้
แม่
อย่าได้หลุด
เอามาก่อน
ไม่มาให้
ขอ
มันยังขาดอยู่ว่าเป็นแบบนี้
ขอ เอาคือขาบหลาย โอ้เขียวเล่า ขอ
ตัว
ขอ ขอก่อน
ปล่อย ปล่อย
มา
ปล่อย
ไปก่อน
เอาตังค์
มาเร็วเร็ว
หมุนอุ่ยปุย อันนั้นตัวแรกเลขใดยาย
เอาเลขเลขสองตัว
เออ
อันนี้ตัวสอง
เอาอีกตัวหนึง
อีกตัวหนึ่ง
สามคุณบ่
แม่นขออีกขออีก
ขออีกสนะเอามา
เฮ้ย
ให้ตัวมันขาบให้
เสร็จละ <laughs> ว้าย
มา
เอามาก่อน
ว่าสองตัวกูตุ่มว่าเนาะให้บอขั้นใหายจังสิได้เด้อบานกัดมือเด้อ
ขอ
กิน
ปล่อย
ขอ ขอซะ ขอซะ
อันนี้คือเรียงเสียลายนี่ตัวนั้นหรือกระดาษเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ย เจ้าพ่อเอ้ย
มาแล้ว
มุนบัดกระดาษ
พ่อไม่ต้องอันนั้นบัดนี้
ขอบคุณนะ
โอเค
โอ้
มันสีมากินอย่างนั้นถอยถอยถอย
อันนี้ตัวแรกว่ายาย
แม่นนี่เลี้ยงให้เลี้ยงให้เด้
ตัวแรกอีหยัง ศูนย์หกคือเปียกแท้
กระยามันเอา
โอ้
เออเด้
ศูนย์หกสี่
โอ้ยหกสี่นั่น
เออ <laughs>
ว้ายหกสี่
ฮะ
ทะเบียนรถเก่า
ไอ้หยังเจ้า
เออ
ไอ้หยังไอ้พี่
ทะเบียนรถเก่าหกหา
ศูนย์หกสี่
นี่เด้อพี่น้อง เจ้าพ่อเป๋าตังมาผูดภายแล้ว
บัวเบอร์
เจ้าพ่อเป๋าตังมาโผดภายแล้ว
ถือหน่อยหรือหกสี่
ศูนย์หกสี่
มันถึงเด้อ
หก
แน่ใจบ่
หกเก้าเก้าเดียวกันเด้อหกเก้าเก้า
มีมีสองทางเลือก คันถือได้หัวอาหารไหมคันบ่ถือไปอยู่วัด โอเคบ่
ถือว่าคันถือเข้า
โอเคบ่
คันถือเข้า คันถือเข้าก่อนเร็ว
เดี๋ยวชวน
ออกว่าออกว่า
สิอยู่วัดหรือจะเอาหัวอาหารไหม
เออ บ่
เด้อ
บ่อยอิ่มละ
บายบาย
บ่กิน
สวัสดีครับ
กินแม่นี่เดี๋ยวมาให้กิน
ยัง
ก็สามตัวละพ่อ กิน
เด็กยัง
บ๊ายบาย
แต่หางบ่กินแน่นอน